บาสสุรเดช เพิร์ธธนพล พจน์อานนท์พี่พจน์เล่นด้วยเหรอ
ไอ้ตกลงใครกำกับเนี่ย คือสองคนนี้ยังไม่เคยทำอะไรด้วยกัน
ครับ
ชมกูหน่อยเซ่สองคนแดกอยู่นั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหม
สุดยอด
ใช่เพราะ
เออ
สี่สามสอง พี่แจ๊คครับ
ครับ
ครับทำอะไรอยู่เนี่ย
คือไม่ต้องห่วงเลยเจอหน้าผมเนี่ย หนังใหม่เข้าแน่ๆ แต่ผมกำลังดูอยู่ว่าใครเล่นบ้างหนึ่งคือบาสสุรเดชสองเพิร์ธธนพลสามพจน์อานนท์พี่พจน์เล่นด้วยเหรอ
ไม่ได้เล่นกำกับกำกับ
ขอโทษพี่พจน์ด้วยครับ นัดกันข้าวกอง ชื่อเรื่องว่าบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง เดี๋ยวไปเจอทั้งบาสเพิร์ธและพี่พจน์ ดูซิมันคือหนังอะไรอยากรู้มาก พี่พจน์ต้องแบบ หนัง comedy แน่นอนอะเฮฮาปะ หอแต๋วแตกอะไรเงี้ย พี่พจน์อะประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ลองดู ตามมาทำไมอะ เดี๋ยวหลังจากนี้คือจะรออ่าน้องๆเขาถ่ายกันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกัน แล้วก็มีน้องบัส น้องบาส น้องเพิร์ธแล้วก็พี่พจน์ไปนั่งคุยกันอีกที่หนึ่งแล้วกัน ตอนนี้คือมาตรการเรื่องของโควิดของนี้คือดีมากๆเลยนะ คือแบบว่าต้องใส่แมสใส่อะไรด้วยแล้วคือผมเนี่ย ยังคุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวคุยกับน้องๆ หรือว่าคุยนักแสดงเนี่ย ผมจะใส่แบบนี้ เดี๋ยวรอคุยกันทีนึงครับ รอให้เขาถ่ายเสร็จก่อน สวัสดีนะครับพี่พศสวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ น้องเพิร์ธน้องบาสนะฮะนี่คือ
อันนี้ของใครเนี่ยของ
นักแสดงในภาพยนตร์ของเรานั่นคือ
ของพี่พลครับ
บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เอาแล้วเหรอ
เริ่มนะฮะพี่
อุ้ยตายแล้ว
พี่พศน่ารักมากนะพี่พศเดินเข้าไปที่ร้านส้มตำบอก
ครั้ง
พวกเธอ เธอ เธอเป็นญาติของอ้นศรีพันธ์เหรอ แล้วหันมาหาพี่ แล้วเธอ เธอเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ ไขว้กันมั่วไปหมดเลย พี่พศเข้ามาหยอกเล่น
ไม่ไม่ใช่อย่างแรกฉันนึกว่าเธอมาคุมส้มตำ
เราเล่นเป็นอะไรฮะเพิร์ธแล้วก็บาสครับ บอก character ตัวเองหน่อย
ผมเป็นบ้งฮะ
ผมไม่เก่ง
character เห็นฮะบ้งก็ character ก็จะเป็นผู้ชายที่แบบแมนๆหน่อยฮะโผงผางโผงผางหน่อยฮะ character ตัวนี้ครับ
อ่า ครับผม
เคยอยู่ในแก๊งเคยอยู่ในแก๊ง
เคยอยู่ในแก๊งในแก๊งแบบแก๊งส่งยามาก่อนอะไร
อ่า
ใช
แบบนี้ครับ
อ่
่
แล้ววันหนึ่งอยากจะเลิกคืออย่างแก๊งเนี่ยเขาก็ไม่ให้เลิกแบบนี้ครับ
า อ่าเข้าไปแล้วมันออก
แล้วก็
เข้าออก
ลำบากอ่ะ
คา
ยาก
อ่าเข้าแล้ว
เราออกยาก
ออกยาก
ออกยาก
ก็เลยมีโอกาสไปเจอกับคิง
ผมเป็นเด็กนักเรียนพี่
อืม
ถ้าในในรุ่นก็ถือว่าซ่าอยู่
อ่า
แต่แบบชอบโดนเพื่อนบูลลี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เพื่อนจะบอกเป็นตุ๊ดเป็น
เขาขาวไง
อะไรเงี้ยเออขาวๆเงี้ย
อืม แต่กำลังงงอยู่ว่า เราไม่เคยเห็นหนังที่พี่พศทำและเกี่ยวกับเรื่องค้ายามาทั้งชีวิตน่าจะไม่เคยเจอเลยไหมครับพี่พศ
อุ้ยกูขายตลอดเลยจ้ะ
หมายถึงภาพยนตร์นะภาพยนตร์ฮะท่านเรื่องนี้มันเป็นแนวไหนครับพี่พศ
โรแมนติกดราม่า
พี่พศไม่ได้ทำแนวนี้มานานแล้วนะพี่
นานแล้วตั้งแต่เพื่อนกูรักมึงว่ะตั้งแต่ห้าศูนย์น่ะ
โอ้โห
ตอนนั้นทำสิบแปดคนก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่ามีคนบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันคือย้อนสิบแปดฝน
ไม่ใช่กูอยากเป็นทำกลิ่นอายกลิ่นอายไปยุคเก้าตี้เก้าตี้เอ้เก้าตี้เก้าตี้
ครับ
คือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เคยเห็นหนังยุคเก้าศูนย์ก็ดูแต่หนังเก่าๆแล้ว
อันนี้ชอบก้าวตี้เหรอชอบก้าวตี้
เก้าตี้อ่ะ ก็ตอนแรกติดต่อบาสก่อน แล้วบาสแบบสนิทกับเพิร์ธดูแบบ
สนิทกันเพื่อนกัน
ใช่ และที่สำคัญคือคือสองคนนี้ยังไม่เคยทำอะไรด้วยกัน
ครับ
หมายถึงว่าเล่นหนังด้วยกันนะไม่เคยทำอะไรด้วยกัน
ไม่เคยถ่ายด้วยกันใช่
แล้วสองคนนี้เขาชอบอะไรที่มันเป็นไนตี้ด้วย
มันเป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์
เกาตีเกาตีเกาตี
เก้าศูนย์นะพูดเก้าศูนย์ภาษาไทยไปแล้วกัน
หน่อยครับ
ก็เลย
โอเค
เกาตี
ก็เลยลงตัว
ครับ
เห็นไหมภาพวิธีการถ่ายเพลง
ฮะ
อะไรเงี้ยเราจะไปไปทางเก้าในศูนย์เก้าศูนย์กัน
นายสูตรแล้วนายสูตรแล้วตอนนี้ครับ
เพราะว่าคนมันคนคนยุคเนี้ย
ครับ
ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้น
อ่ามีคนเข้าเมาส์บอกว่าถ้านักแสดงที่ผ่านมือพี่พจน์อานนท์ได้แล้วเนี่ย
ครับผม
อยู่ในวงการนี้ทำอะไรกันแล้วได้หมด
โอ้โห
เรื่องจริงไหม
ได้ฮะ
จริงๆเรื่องนี้ได้ประสบการณ์เยอะมากครับ
ได้
อืม
จากจากพี่พจน์นะฮะ
อ่า
ได้ประสบการณ์ทำงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนหลายๆอย่างได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นด้วยครับ
อ่า ครับ
คือจริงๆเราเป็นนักแสดงวายทั้งคู่เลย
อ่าใช่พี่
อ่า
คิดว่า
น้องแต่วอดวายเหรอ
นักนักนักวายพอ
อย่าอย่าใช้คำว่าวอดวายไม่ได้จะดีฮะ
นักแสดงวาย นักแสดงวายแบบจะมีสิทธิ์ได้มาถ่ายแบบ อะไรแบบนี้ไหมมีบู๊มีแบบ
อืม
อ่า
คือวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันหาได้ยาก
คือถ้าพูดถึงวายเราก็จะเป็น feel แบบกุ๊กกิ๊กกันซะมากกว่าอ่า
ถ้าพูดถึงวายต้องให้นั่นวิศวะกับคุณหมอ
อ่า
อาชีพอื่นไม่เป็น
ครับ
อาชีพอะไรใช่ไหม
ใช่
มึงช่วยกูด้วยเสก
ใช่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 ก็เห็นพี่พจน์พูดขึ้นมา
กูก็ไม่ค่อยดูหนังวายอะไรเท่าไหร่
นั่นแหละก็ก็แบบเอาง่ายมันอยู่ในมหาลัยครับผมใสๆนั่นแหละคือมันสะท้อนชีวิตวัยรุ่นอะไรเงี้ยต้อง
เออแบบ
โอเค
ขอบคุณพี่พจน์นะที่ให้ผมได้เล่นหนังสไตล์แบบ
อืม
ไม่คนเรามันต้องทำอะไรได้หลายอย่างไงคนที่เขาดูแล้วจะรู้ว่า
กาวตี
จะรู้ว่าไอ้สองคนเนี้ยไม่เคยเห็นในสภาพนี้เลย
อ่า
ส่วนใหญ่จะหล่อใสเกลี้ยงเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่หล่อเลยทั้งเรื่องแต่มีความน่ารักความเป็น
ครับ
กาวตี
เอ่อไนตี้ของเขาอยู่
อ่าแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายเซ็นที่พจน์ก็คือเรื่องของ comedy ก็มีแน่นอน
comedy นิดหน่อย
นิดหน่อย
คนยังไม่อยากจะเครียดไปถึงขนาดนั้นก็มี comedy นิดหน่อยน่ารัก
อืม
ครับ
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างน่ารักน่า
โอ้ย
มีบ้าง
รัก
อืม
โอเค
ไอ้ตกลงใครกำกับเนี่ย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็น feel ที่ไม่ได้ว่ากุ๊กกิ๊ก
ไม่กุ๊กกิ๊ก
แต่สถานการณ์ทุกอย่างกำลังพาไปให้ไปอยู่
ให้คนดูคิดไปเอง
เพื่อนเพื่อนที่รักรักกันมาก
เพื่อนรักกันมากกว่า
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรามีเกมเกมหนึ่งอยากจะให้ลองเล่นด้วยกันหน่อยให้เพิร์ธกับบาสเนี่ยลองบอกรักกันโดยที่ไม่มีคำว่ารัก
ครับผม เฮ้ย
ก็ได้นะคือ
เหี้ย
อ่ะบาส
ไอ้บ้านก็ฮีใส่ขึ้นมา
บอกรักพี่พจน์ดีกว่าเออน่าจะดีกว่า
เฮ้ย
เอานึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะพิธีกรมึงเนี่ย เกมยังไม่จบเลย
บอกรักผมบอกรักพี่พจน์ทุกวันอยู่แล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
อีกอย่างแบบนี่เพิ่งผ่านวันเกิดพี่พจน์มาด้วยนะ
ใช่
อ่า
แล้วพี่พจน์ก็บอกว่าจะให้เสื้อผม
เอามึงนอกเรื่องอีกแล้ว
อืม
อ่า
ให้เสื้อผมด้วย
จริงเหรอเป็นแบรนด์แบรนด์เนมด้วยนะ
พี่พจน์เป็นคนใจดีมาก เดี๋ยวผมจะ
เนี่ย
ไม่มันจะเสื้อวงเสื้อวงพี่เยอะ
เสื้อวงเสื้อวง
อ๋
ให้
คน
อ
คนละสิบตัวนะวันเกิด
มาถ่ายหนังมันจะขอทุกตัวขอทูทุกวันแล้ว
รักเลยขอทุกวันรักทุกวัน
ถามว่าได้ไหมไม่ได้
คือขอไปเรื่อยจนกว่าจะได้ถูกไหม
ใช่ครับน้ำหยดลงหินทุกวันมันก่อน
อ่า
ว่าหินยังกูไม่ก่อนแน่
อืม
<laughs> มันเรื่องราวของความรักของคำเพื่อนของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะมันเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไง
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วคนที่ชอบไปพูดว่าหนังพี่ไม่มีบทไม่มีบทมันมีบท
อ่า
ไม่มีบทถ่ายไม่ได้หรอกแต่มันไม่มีแค่ dialogue แค่นั้นเอง คือคำพูดเนี่ยเรามาพูดกันอย่างเงี้ยมันติดปากกันดีกว่านักแสดงไปเครียดว่าพูดผิดคำหนึ่งแล้วต้องเริ่มใหม่อะไร
ครับ
อืม
เงี้ย
อ่
อ่า
เรา
า
ใช่
มาป้อนกันหน้ากองมันมีบท
พี่พศมีภาพในหัวแล้วว่าต้องการอะไร
เราตัดเรียบร้อยมาหมดแล้วแล้วก็มาถ่ายแล้วก็ไปตัดแต่ที่บอกเอามายัดใส่ปากเนี่ยน้องมันจะได้ไม่ต้องเครียด
ครับ อ่า ครับ
คือจะไม่กังวล dialogue นะฮะ
ใช่เอาที่มันติดปากสมมติเราจะพูดเรื่องนี้อ่าวันนี้มึงโทรศัพท์หาเพื่อนมึงนะแล้วมึงพูดเรื่องนี้เวลาถ่ายมันจะได้ง่ายขึ้นติดปากขึ้น
เออเนี่ยดี ครับ
ธรรมชาติมากขึ้น
ไม่ต้องแบบไม่ใช่มานั่งอ่านพอหลุดไปนักแสดงเครียดแล้ว
อืม
อืม
แล้วเราก็เล่าให้ฟังว่าอารมณ์ไหนอย่างนี้
keyword อะไร
ถ้าเป็น dialogue จริงๆก็จะเป็นสวัสดีนะเธอซึ่งเอาจริงๆเราก็คุยกับเพื่อนไม่ได้สวัสดีนะเธออยู่แล้วถูกป่ะว่าไงมึงอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ ใช่
อ๋อ
เธอ
คุยกับพี่
ใช่
เข้าใจไหมว่าคนเขียนบทเนี่ยคนละคนกับกำกับผู้กำกับเนี่ยต้องเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกแล้วก็ถ่ายทอดได้เก่งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชมตัวเองนะแต่ตัวเองถ่ายทอดได้เก่งแล้วก็เล่าเรื่องสนุก
ครับ พี่กำลังทำอยู่
เดินตัวปิวมาถ่ายหนังทำไม่ได้แล้วนะชมกูหน่อยเซ่สองคนแดกอยู่นั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหม
สุดยอด
ใช่เพราะ
เออ
ก็เหมือนที่บอกไงว่ามันไม่ต้องกังวล dialogue
มันดูธรรมชาติมากขึ้น
ใช่
ถ้าเราอยากพูดอะไรที่เป็นตัวเราได้ได้เลย
หลายๆอย่าง ครับผม
เราก็เข้าใจง่ายด้วยที่พี่พศพูดมาเนี่ยเรามีแบบตัวอย่างสักนิดนึงไหมให้ได้ดูกันว่าประมาณไหน
มึงชื่ออะไรวะ
กูเข่งแล้วมึงอ่ะ
กูบง มึงชื่ออะไรวะ
กูเข่ง แล้วมึงอ่ะ
กูบง
ประมาณนี้
ประมาณนี้อ่า
อันนี้มึงไม่ต้องยกตัวอย่างก็ได้ มึงรักษาหน้าหน่อย
นึกไม่ออกไง
ผมได้ดู เอ็ม วี มาหนึ่งเพลงสงกรานต์นั่นคือเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ป่ะฮะ
เออสงกรานต์นี่เป็นเพลงเพลงเมนหลักของหนังคือเพลงบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง
ครับ
อยากบอกให้โลกได้รู้ ว่ากูรักมึงเพียงใด ไม่ว่าเราต้องแยกกันไกลจำไว้หัวใจมีกัน
แล้วก็จะมีเพลงของเพิร์ธเพลงหนึ่งเหตุผลอะไรนะเพิร์ธ
ครับผม เหตุผลที่ฉันไม่ได้กลับมา
เหตุผลที่ฉันไม่กล้าคืนกลับมา เหตุผลเพราะว่าชีวิตเธอดีแล้วไม่ต้องมีฉันให้คอยห่วงไม่ต้องมีทุกข์เรื่องใด
บาสเขาก็จะมีเพลงของเขา
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราใช้เพลงสไตล์ เก้าสิบ หมดเลย
อ่าใช่ครับ
อืม
สไตล์เก้าสิบ
ใช่
แล้วใช้คนแต่งเป็นพี่เวสป้า
พี่เวสป้า
ครับผม
ที่ทำโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
ใช่
ครับ
ทำเจ็บแปบขึ้นมาทันที
อ่า
โอ้ อืม
ส่วนเพลงของของบาสเนี่ยเอ่อพี่แมว
เป็น
พี่แมว
พี่
อืม
เจรศักดิ์
แมวธีรศักดิ์ก็ดังยุค
ครับ
เก้าสิบ เหมือนกัน
ถ้ายังไม่ไม่เข้าใจว่าหนังประมาณไหนลองไปดูใน เอ็ม วี แต่ละเพลงน่าจะพอเข้าใจว่าเรื่องนี้มันสื่อถึงอะไรบ้าง
ครับผม
ใช่แต่เราพยายามจะไม่เล่าเรื่องอ่ะใน
นะฮะ ครับ
เอ็ม วี ก็ดูเพลงเพราะๆไปก่อน
ความรู้สึกบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ว่าตัวของเพิร์ธเองตัวของบาสเองว่าแสดงออกอะไรแบบไหนน่าจะอยู่ใน
ใช่ ใช่
เอ็ม วี นั้นด้วยนะฮะ
ก็ต้องเป็นบ้งกับเข่ง
ครับผม
แข่งบ้ง
อ่าเรื่องของอาหารครับปกติเวลาพี่ถ่ายนงถ่ายหนังอะไรเงี้ยนะจะไม่เคยเจอที่เป็น
ครับ
food truck ขนาดนี้เลยอะ
อ่า
อืม
ครั้งแรกในชีวิตพี่พศไม่เคยเจอมาก่อน
ครับผม
ไม่คือต้องขอบคุณแฟนๆคลับของเบิร์ดกับฮาร์ดเบิร์ดกับฮาร์ดฮาร์ดกับเบิร์ด
เลยอะ เบิร์ดกับฮาร์ดเลยเหรอฮะ โอ้โหจะ ไปถึงเบิร์ดกับฮาร์ดแล้ว
เพิร์ดกับบาร์ด
ครับ
ก็ทุกคิวทั้งสองคนเนี่ยเขาก็เอามาให้ทานกัน
ครับ
ใช่ครับอิ่ม
เยอะแยะไปหมดก็ต้องขอบคุณแฟนๆสนับสนุนเป็น
ครับผม
ครับ
support สองคนนี้มาตลอด
เอามาตั้งเนี่ยทีมงานก็ได้กินด้วยครับผม
ได้กินด้วย
ไม่ใช่เราอย่างเดียวเนาะ
ทุกคนได้กินหมดเลยครับผม
วันนี้รู้สึกจะมีสิบสองคัน
อือหือ
สิบสองคัน
ใช่ วันหนึ่งก็สี่คัน
อีเวนต์เหรอฮะพี่หรือว่า
ก็น่าจะจัดอีเวนต์แล้วไม่ถ่ายแล้วหนังอ่ะ
เออ
เออก็
มีมีเมนูอาหารไหนที่กินรู้สึกว่าอยากจะบอกเลยว่ากูรักมึงมากเลยมีไหม
ส้มตำพี่ถ้าผมอะ
เนี่ยแหละอันเนี้ย
ส้มตำใช่ไหม
ใช่
ส้มต
ผมนั่งจิ้มอยู่เนี่ยอร่อยมากเลย
แบบเด็ดเลยฮะ
ำอร่อย อันนี้ส้มตำกูหามาไม่ใช่แฟนคลับมา
โอ้โห เดี๋ยวให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยพี่เพิร์ธ
ครับผม อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับผมก็ใกล้ on air แล้วนะครับ
นี่ on air มันทีวีไอ้บ้า
ผมไม่ on air แล้วใช่ไหมพี่
อ่า
on on ที่ไหนฮะ
คือ on จอ on จอภาพยนตร์
จอเงิน
จอง
เอาจอเงินเฉยมากนะ สมัยกูเด็กๆนะ
อ่ะโอเคพี่บาสฝากหนังหน่อย
ครับผมยังไงก็ มาเจอกับพวกเรา ในเรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับในจอเงินนะครับผม
จอภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์ฮะ
จอโรงภาพยนตร์ครับผมอ่าเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
ครับผมโอเคสุดท้ายพี่พศครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยฮะ
นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะ ใครที่เคยชอบผลงาน สิบแปด ฝน ชอบเพื่อน ชอบเออเหรออะไรลองไปดูเรื่องนี้ จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะ
ครับ
ก็ลองไปดูสองคนนี้ว่าที่เขาหลุดออกมาจากจอแก้วอ่ะ แล้วพอขึ้นจอเงินเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อืม
โอ้คำทันสมัยมาก ยิ่งกว่า เก้าสิบอีก
อย่าลืมนะฮะบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับก็ติดตามให้ดีในเพจของเมเจอร์นะฮะว่าจะ on air กันเมื่อไหร่นะครับจะได้ถ่ายหนังกันต่อ
นี่เธอ on air อีกแล้วเหรอ เข้าฉายเมื่อไหร่
เข้าฉายเราจะเอาเข้าฉายเนี่ยไปตัดถ้าถ้า on air ให้ฮะ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับก็ติดตามให้ดีในเพจของเมเจอร์นะฮะว่าเข้าฉายเข้าฉายกันเมื่อไหร่นะครับโอเคครับพี่
เอาใหม่ก็ได้ สงสารคนทำงานมั้งสงสารคนทำงานมั้ง
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง Channel MajorGroup กันด้วย จะได้ทราบก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องไหนที่กำลังจะเข้าแล้วนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะฮะขอบคุณนักแสดงทั้งสองท่านขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ